พูดตักเตือนว่ากล่าว ไม่จำเป็นที่จะต้องทำด้วยความโกรธ หวังดีก็เตือนได้ เมื่อพบเห็นคนทำผิดกฎระเบียบ เราไม่ควรแสดงความโกรธ แต่ควรพูดจาตักเตือนว่ากล่าว ด้วยเมตตา ด้วยกรุณา คือไม่ต้องไปด่าว่าเขาด้วยความโกรธ หรือด้วยโทสะ แต่ควรมีความปรารถนาดีต่อเขา แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือน เพื่อให้เขาไม่จมอยู่ในความผิด ในความชั่ว ควรจะสอนว่าถ้าเราเห็นคนทำผิด แล้วเราโกรธ อยากจะด่าว่าตักเตือนเขา นี่คือถึงโอกาสที่จะได้ฝึกตัวเราเองแล้ว จะได้ทำประโยชน์ให้แก่คนที่ทำผิดนั้นด้วย แล้วก็จะได้ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วย คือตัวเราเองก็จะได้ฝึกใจให้เปลี่ยนจากโกรธ เป็นเมตตากรุณา คืออยากช่วยให้เขาพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้น ให้เป็นคนรู้จักระเบียบวินัย แล้วเราก็ฝึกวาจาของตน แทนที่จะใช้คำหยาบ ก็จะได้พยายามใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนโยน ทำให้พูดเป็น ถ้าพูดให้เขารู้ตัวได้ โดยเขาไม่โกรธ ให้เขาเชื่อและทำตามได้ ทั้งเราและเขาก็จะเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปด้วยกัน ส่วนด้านสังคมหรือส่วนรวมนั้น ก็จะดีขึ้น ได้ประโยชน์แน่นอน ชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ต้องอธิบาย ที่ท่านให้เราอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน ก็เพื่อให้มาช่วยบอกกล่าวแนะนำตักเตือนสั่งสอนกัน ทุกคนก็จะได้เจริญงอกงามไป การนิ่งเฉยเสีย เป็นการดูดายข้างนอก เป็นการไม่ฝึกตนข้างใน และเป็นความประมาทในธรรม ถ้าจะนิ่งไว้ก่อน ยังไม่กล่าวตักเตือนเขา ก็ต้องทำด้วยเหตุผลอย่างอื่น ไม่ใช่เรื่องที่จะมารักษาใจ แต่ต้องฝึกทั้งใจและใช้ปัญญา คือพิจารณาเห็นเหตุผล เช่นว่า กาลเวลายังไม่เหมาะ หรือตัวเราตัวเขายังไม่พร้อม พูดไปเวลานี้อาจเกิดผลเสีย เราก็คิดหาทางแก้ปัญหา คือจะช่วยเขาฝึกตัวเรา และทำประโยชน์ของส่วนรวมให้สำเร็จนั่นแหละ แต่หาวิธีอื่น เช่น เอาไปปรึกษาหารือผู้สมควร หรือรอเวลาที่เหมาะ เป็นต้น กล่าวโดยสรุปได้ว่า วาจาสุภาษิต ประกอบด้วย ห้าข้อ ได้แก่ หนึ่ง เมตตา เป็นวาจาที่กล่าวด้วยเมตตาจิต สอง สัตย์จริง เป็นวาจาที่กล่าวเป็นความสัตย์จริง สาม เป็นประโยชน์ เป็นวาจาที่กล่าวประกอบด้วยประโยชน์ สี่ ชอบใจ เป็นวาจาที่กล่าวสุภาพอ่อนหวาน ห้า ถูกเวลา เป็นวาจาที่กล่าวถูกกาลเวลา